Okay. Okay. Tell me.
โอ้ยชี่นี่คือยังไม่ได้ใส่เลยอะแต่ว่าดูสวยเห็นเปล่า มาแล้ว คนเยอะมากเลยอะ ตอนนี้นะคะเราเข้ามากันแล้วเมื่อกี้รอประมาณแบบสิบห้านาทีอะ
How is your feeling now?
There are so many people. นั่นอีกโคโรนา time.
Corona town, what's that?
Yes, but there are a lot. เดี๋ยวเราจะเดินไปแฮร์รี่พอตเตอร์ก่อนอันดับแรกเลยนะคะ เมื่อกี้เดินผ่านตรงฮอลลีวูดตรงนั้นอะรอร้อยสามสิบนาทีแล้วอื้อหือนานจังเลย ก็เลยเดี๋ยวว่าจะเดินไปตรง เออแฮร์รี่พอตเตอร์ก่อนนะทุกคนไปไปกัน ทุกคนครั้งแรกในการมาที่นี่ตื่นเต้นมากเลยอะ แกบอกว่าคนเยอะมากๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือมันเอ่อเลิกประกาศภาวะฉุกเฉินแล้วคนก็ออกมาเที่ยวกันนะคะ เนี่ยตอนนี้เหมือนเรากำลังเดินเข้าไปในแบบ เฮ้ยเข้าใจอารมณ์ปะ เริ่มเห็นปราสาทลิบๆ นั่นรถของรอนไงทุกคน นี่ไงชันชาลาที่เก้าสิบสามส่วนสี่อ่ะ ตั้งอันนี้เข้าไปอันดับฮอกวอตส์ฮอกวอตส์เอ็กซ์เพรส ได้ยินเสียงเครื่องเรา ใช่ น้ำตาจะไหล โอ๊ยตื่นเต้นโอ๊ยหายใจไม่ออก โอ๊ย ทุกคนมาลุ้นกันว่าเดี๋ยวรอกี่นาทีนะคะตรงคือเล่นแฮร์รี่พอตเตอร์ ป้าโคจังป้า กี่นาทีอะโคจัง how many minutes
Uh, forty minutes.
เออรอสี่สิบนาทีนะคะทุกคน แถวช่างยาวและคดเคี้ยวเลี้ยวไปเลี้ยวมา แต่หัวใจฉันกำลังพองโต <laughs> เฮ้ย หัวใจโคจังนั้นช่างยากแท้อย่างถึงเอาไม่เกี่ยว สนุกอ่ะ ที่ยังไม่ได้เล่นเลยนะ จะสนุกแล้วทุกคน ยังไม่ได้ถามความรู้สึกโคจังเลยอ่ะ What is What is your favorite favorite character?
あの、インディアンの人。あ、蝶ちゃんだよ、蝶ちゃん。
อาโชแชง
うん。
โคจัง love โชแชงนะคะ ส่วนจาจังนั้น love ใครจาจัง love รอนวีสลีย์นะคะ แล้วก็แฮร์รี่ชอบสองคน อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวดูอีกนิดเดียว เมื่อกี้ เล่นมาข้างในนะคะ เล่นมาแล้วดีมาก มันจะเป็น สามดี หกดี สิบหก มิติอะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะ แต่จะบอกว่าเป็นมิติที่ดีมากๆทุกคนทุกคนจะต้องลองจริงๆนะคุ้มมากันนะคะ ตอนนี้เรากำลังไปต่อที่ฮิปโปกริฟนะ
What's that?
อืม Hagrid House เดี๋ยวทุกคนออกมาจากเจ้าฮิปโปกริฟแล้วนะคะ ก็สนุกสนานดีนะทุกคนอุ้ยมาแล้วมาแล้ว นี่อ้าวไม่มา <laughs> เดี๋ยว อู้นะดูนะ มาแล้วเนี่ยค่ะอันนี้คือแบบสั้นมากน่าจะประมาณแค่นาทีเดียวเองมั้งนะคะ แล้วก็รอสามสิบนาที แต่ว่ามันก็โอเคอยู่ มีแบบเสียวเล็กๆน้อยๆนะคะ เสียวแบบแวบๆนะ แต่ดีค่ะดีดี เราแบบตื่นเต้นทุกสิ่งทุกอย่าง มันดีมันดีมันเลิศมันเลิศทุกคนต้องดูเฮ้ยแบบเราแนะนำอันนี้นะคะ แก้ว butterbeer คือแก้ว butterbeer สวยมาก อยากให้ทุกคนได้มาซื้อดูสิ นี่คือยังไม่ได้ใส่เลยอะแต่ก็ดูสวยเห็นเปล่า เลิศแล้วว่าเดี๋ยวเราจะจัดอันนี้นะคะหนึ่งงานเดี๋ยวขอโคจังก่อนนะว่าโคจังจะอนุมัติหรือเปล่านะคะ ดูดิเห็นมาแล้วก็ไปใส่น้ำเปล่ากินได้เห็นเปล่า ดีอ่ะน่ารักอืมนี่ช็อกโกแลตกรอบ ตอนนี้เรากำลังต่อแถวเพื่อที่จะรอกิน butterbeer นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเจ้า butterbeer ที่เขาบอกว่าอร่อยอร่อยอร่อยแนะนำกันเนี่ย มันรสชาติเป็นยังไงนะคะ เราต้องโดนเราต้องโดนเราต้องโดน
สำหรับแก้วบัตเตอร์เบียร์นะคะ จะมีให้เลือก สาม ราคาค่ะ ที่ หกร้อยห้าสิบ เยน จะเป็นแก้วพลาสติกธรรมดา หรือว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เยน ก็จะเป็นแก้วพลาสติกหนาขึ้นมาหน่อย หรือว่าจะเป็นที่ราคา สี่พันห้าร้อย เยน อันนี้ก็จะได้เป็นแก้วเหล็กๆนะคะ
ได้แล้วนี่ อืม โอ้ยจิ
ここに作らんだ。
ฮะ
ここじゃなくてここ。
คุยแต่ไหน Again เดี๋ยวมาละ
うん。
ไม่มีอะไรเลยเลย
ここじゃなくて、ここね。
อ่ะมวยไก่
うん。 <laughs> まあいいや。
โดนี่พยายามให้มันมีครีมติดปากเอาใหม่โด
うん、オッケーオッケー。オッケー。
<laughs> นี่คือเลอะทั้งหน้าแล้วนะ
What's the taste? Tell me.
โอ้ยชี่ How can I say ตรงเนี้ยมันหอมแบบคาราเมลอ่ะทุกคนมันจะเป็นกลิ่นแบบหวานหวานคาราเมลมันจะคาราเมลตรงที่เป็นเป็นแบบเป็นขาวๆเป็นนมตรงเนี้ยมันหอมคาราเมลมากเยี่ยมค่ะ ต้องโดนอ่ะต้องลองจริงๆนะคือมาต้องโดนต้องโดนเดี๋ยวกลับไปเราจะไปหาวิธีทำเราจะทำกินเองมันดีอ่ะทุกคนมันดีจัดโคจัง you have to try <laughs> Santa Claus
Clay.
<laughs> แวะเข้าร้านขนมกันดีกว่านะคะทุกคนตอนนี้เราอยู่ในร้านขนมหวานนะคะ คือน่ารักมากๆทุกคนน่ารักมากเห็นไหมช็อกโกแลตกรอบนะคะ แล้วก็มีเจลลี่เนี่ยเจลลี่เจลลี่นะคะเจลลี่ดีเติมเต็มความฝันแล้ว เย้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 นี่นะคะ ตอนนี้นะทุกคนเป็นเวลาบ่ายโมงแล้วนะคะ เราเพิ่งออกมาจากแฮร์รี่พอตเตอร์นะเมื่อกี้คือใช้ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันนะ คือเราใช้เวลานั้นเนี่ยตั้งแต่ที่เราเข้ามาเลยนะคะ ประมาณสิบโมงนะจนตอนนี้บ่ายโมงอ่ะ เฮ้ย เราใช้เวลาอยู่ในนั้นนานมาก นี่คือเพิ่งเข้าได้แค่แฮร์รี่พอตเตอร์ เราก็เลยเอิมเดี๋ยวจะไปไหนต่อดีก็ไม่รู้นะคะ คือจากโฮจังเป็นอารมณ์แบบชิลกันนะคะ ก็คือเจออะไรก็เข้าเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ อยากเข้าอะไรก็เข้า อยากซื้ออะไรก็ซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะไปไปจุดหมายถัดไปกันดีกว่านะต่อแถวนะคะ เล่นอะไรก็ไม่รู้นี่นะคะทุกคนก็คือตัวอย่างที่นั่งนะคะจริงๆแล้วเข้าไปข้างในเนี่ยมันจะมีสี่ที่นั่งนะ แต่ว่าได้นั่งแค่แบบตามกลุ่มที่มาคือไม่ต้องเป็นห่วงว่าเราจะได้นั่งกับคนอื่นยังไงเราก็ได้นั่งแต่เฉพาะกลุ่มกับที่มากับเรานะคะดีดีทุกคนต้องมานะคะ